สวัสดีครับ ผมปกรณ์ชล ศุกระมงคล วันนี้กลับมาอีกครั้งครับกับ อี พี แปด ครับ อี พี แปด วันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับ เกี่ยวกับอาชีพประกันชีวิตครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะกำลังสงสัยหรือไม่เข้าใจ หรือเอ๊ะจะทำขายประกันชีวิตเป็นตัวแทนดีไหม อาชีพนี้มั่นคงแค่ไหน มันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ครับผมมีคำตอบให้ท่านนะครับ ในการพิจารณาว่าอยากมาขายประกันชีวิตไหม ก่อนจะแนะนำนะครับ เรื่องอาชีพประกันชีวิต เราลองนึกกันเล่นๆก่อนนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กจบปริญญาตรีนะครับ เงินเดือนสตาร์ทที่เท่าไหร่ครับ น่าจะ หมื่นห้า สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่สายงานที่เรียนมา และวุฒิบัตรเกียรติบัตรความสามารถต่างๆมากมาย ที่จะพิจารณาเป็นตัวเงินเดือนให้ ถูกต้องไหมครับ สมมุตินะครับว่าท่านทำงานนะครับ แล้วเงินเดือน สามหมื่น บาทนะครับ หรือ ห้าหมื่น บาท ผมขอเริ่มที่ สามหมื่น บาทก่อนนะครับ สามหมื่น บาทเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยท่านทำงาน แปด ชั่วโมง ถูกต้องไหมฮะ แล้ว สามหมื่น บาทต่อเดือน อ่ะ ผมตี ตีต่ำเลยนะฮะ ว่าเราทำงานเนี่ยแค่ ยี่สิบ วันนะครับ ถ้าเอา สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ มาหาร ยี่สิบ วันนะครับ เท่า เท่ากับว่าท่านทำงานได้รายได้วันละเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หนึ่งวันที่ท่านทำงาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย เอามาหาร แปด ชั่วโมงในการทำงาน เท่ากับวันหนึ่งเนี่ยท่านจะตก ประมาณวันละ ชั่วโมงการทำงาน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ต่อ หนึ่งวัน ของฐานเงินเดือน สามหมื่น อ่ะ เราขยับให้ครับ ถ้าเป็นเงินเดือน ห้าหมื่น ครับ ถ้าเป็น ห้าหมื่น นะครับ ใน โปรเซส เดียวกันก็คือทำงาน ยี่สิบ วัน นะครับหนึ่งเดือนเรายี่สิบวันพอนะฮะท่านได้เงินเดือน ห้าหมื่น เลยนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าท่านหาเงินเดือน ห้าหมื่น เนี่ยท่านจะทำงานวันหนึ่งแปดชั่วโมง คิดว่าทางนายจ้างหรือบริษัทจะยอมไหมครับไม่น่ายอมนะฮะผมว่ามีสิบชั่วโมง นะครับถ้าสิบชั่วโมงเนี่ยกลายเป็นชั่วโมงการทำงานมากขึ้นแล้ว นะครับเมื่อเอา ห้าหมื่น มาหารทั้งหมดนะครับตกชั่วโมงตกท่านจะมีรายได้เนี่ยนะครับวันละ สองพันห้าร้อย นะฮะและ สองพันห้าร้อย เนี่ยเมื่อเอาไปหารชั่วโมงการทำงานสิบชั่วโมงเท่ากับเฉลี่ยชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาท ทีนี้ครับผมมีงานบางอย่างมาเสนอให้ท่าน เงินเดือนได้ ห้าหมื่น ต่อเดือนเหมือนกัน นะครับแต่ครับ เวลาการทำงาน และชั่วโมงการทำงานต่างกันครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าท่าน นะครับ คุยกับคน พบกับคน นะครับแล้วได้คุยกันนะครับนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับ ให้ สร้างความคุ้มครองให้เขาขายประกันสุขภาพให้ครอบครัวเขานะครับหรือชวนการเก็บออมนะฮะในของครอบครัวเขาหรือชวนการสร้างระบบบำนาญให้เขานะครับหรือชวนเขา สร้างสวัสดิการกู้ชีวิตหรืออะไรต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ของโตเกียวมารีนเรานะครับ เป็นเบี้ยประกันเอาแค่ ห้าหมื่น บาทพอ นะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับ อยากให้ท่านทำงาน เป็นสถิติเลยนะฮะ วันหนึ่งพบทำนัดเนี่ยนัดกับคนเนี่ยแค่สองนัดต่อวันนะครับอาจจะ ช่วงเช้านัดหนึ่งช่วงบ่ายนัดหนึ่งนะครับในแต่ละนัดเนี่ยขอแค่นัดละสองชั่วโมงพอเท่ากับวันหนึ่งท่านทำงานแค่สี่ชั่วโมงถูกต้องไหมฮะ ให้ทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์พอนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับก็ เฉลี่ยนะครับก็ ยี่สิบวันเหมือนกันนะฮะเอายี่สิบวันเหมือนกันยี่สิบวันเหมือนกันนะครับแต่รายได้เฉลี่ย ต่อชั่วโมงการทำงานต่างกันครับ ต่างกันยังไงครับ เงินเดือน ห้าหมื่น รายได้ ห้าหมื่น นะครับเวลาการทำงานยี่สิบวันเหมือนกันแต่ชั่วโมงการทำงานต่อวันต่างกันครับเพราะ ถ้าท่านทำกับโตเกียวมารีนร่วมงานกับเราท่านทำงานแค่วันหนึ่งสี่ชั่วโมงครับในสี่ชั่วโมงเนี่ยต่อหนึ่งวันทำพบลูกค้าสองท่านช่วงเช้าท่านหนึ่งช่วงบ่ายท่านหนึ่งในแต่ละท่านเนี่ยใช้เวลาคุย นะครับเวลาแนะนำท่านละสองชั่วโมง นะครับ ท้ายที่สุดแล้วหนึ่งเดือนนะครับหรือยี่สิบวันนะครับท่านจะพบลูกค้าหรือแนะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยพบลูกค้ากับคนทั้งหมด กี่คนครับ หนึ่ง ห้าวันก็คือสิบคนถูกไหมฮะ หนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์เท่ากับท่านพบทั้งหมด สี่สิบคนครับ ค่าเฉลี่ยครับของการทำงานสถิติธุรกิจประกันชีวิตนะครับสำหรับตัวแทนใหม่นะครับทีมงานใหม่ที่มีความรู้มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญนะครับในระดับเริ่มต้นนะครับ ถ้าท่านทำงานเป็นสเต็ปแบบนี้นะครับ ท่านจะมีลูกค้าเนี่ยในเดือนนั้นเนี่ย ห้าถึงสิบ ท่าน โดยประมาณนะฮะอ่ะผมตีว่าได้ลูกค้าห้าท่านแล้วกันนะครับห้าท่านเนี่ยท่านคุยผลิตภัณฑ์นำเสนอเนี่ยที่เบี้ยประกันนะครับในการวางแผนต่างๆเรื่องต่างๆเนี่ย ห้าหมื่น บาท นะครับแต่ลูกค้าท่านนั้นเนี่ยจะทำ น้อยกว่า ห้าหมื่น จะทำมากกว่า ห้าหมื่น หรือจะทำเป็นล้านหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ความสามารถของลูกค้าแต่ละท่านในการวางแผน เพื่อตัวของลูกค้าท่านเอง นะครับทีนี้หลังจากที่ผมสื่อไปแบบนี้นะครับ ฟังผมดีๆนะครับ เงินเดือนรายได้จากประกัน นะครับ ห้าหมื่น บาท ทำงาน ยี่สิบ วันเท่ากัน ชั่วโมงการทำงานต่อวัน สี่ ชั่วโมง นะครับ เท่ากับว่าค่าเฉลี่ยต่อวัน วันละ สองพันห้าร้อย บาทถูกต้องไหมครับ ทีนี้นะฮะ เอามาหารชั่วโมงครับ สี่ ชั่วโมงเองครับเท่ากับค่าเฉลี่ยในการทำงาน ชั่วโมงละ หกร้อยยี่สิบห้า บาทครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะนำเสนอตรงนี้นะฮะว่า ชั่วโมงการทำงานกับรายได้ เป็นอาชีพที่ มีรายได้เฉลี่ยชั่วโมงการทำงานสูง มากๆเลยครับ หลังจากที่ท่านหลายๆท่านนะครับ มีความสนใจมีความสงสัย ว่าจะเข้ามาสู่ธุรกิจประกันชีวิต แล้วเอ๊ะมั่นคงแค่ไหนนะครับผมบอกเลยครับว่าธุรกิจประกันชีวิตเรานะครับเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมที่เติบโตทุกปีนะครับแล้วก็มั่นคงมากที่สำคัญครับธุรกิจประกันชีวิตยังเติบโตได้อีกเยอะ นะครับเพราะว่าด้วยสภาพสังคมของคนไทยในปัจจุบันนะครับมีความเข้าใจในเรื่องประกันชีวิตในอดีตเนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะตรงปัจจุบันเนี่ยเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วทุกวันนี้นะครับคนให้ความสนใจในเรื่องประกันชีวิตเยอะมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกันนะครับหรือการเข้ามาร่วมธุรกิจ นะครับ เป็นตัวแทนขายประกันชีวิตนะครับ สิ่งที่ผมสื่อเนี่ยนะครับ ผม อยากจะแนะนำให้กับหลายๆท่านที่กำลังมองหาโอกาส มองหารายได้ที่ดีมองหางานที่มั่นคง นะครับ ที่โตเกียวมารีนประกันชีวิตของเราเนี่ยตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ของเราทุกๆแบบนะครับเป็นแบบที่การันตีผลตอบแทน นะครับเพราะฉะนั้นเรานำเสนอลูกค้านะครับหรือเราขายลูกค้าเนี่ยเราไม่ปวดหัวครับเพราะผลิตภัณฑ์มันการันตี นะครับไม่มีท่าไม่มีแต่จ่ายแน่นอน ตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์เลยครับ รายได้ก็ไม่มีเพดานจำกัดนะครับท่านชวนคนมาวางแผนประกันด้านต่างๆเป็นเบี้ยประกันได้มากเท่าไหร่ บริษัทโตเกียวมารีนเราก็จ่ายคอมมิชชั่น นะครับเพื่อให้ท่านไปดูแลลูกค้าเหล่านั้นของท่าน ได้ตามสัดส่วนครับ ที่เหมาะสม และเป็นธรรม นะครับนอกจากนั้นเรามีโบนัสนะครับพิเศษให้ท่านนะครับและถ้าท่านอยู่กับเรานะครับครบ ยี่สิบห้า เดือนนะครับเราจะมี เงินเดือนนะฮะหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า career benefit นะครับตั้งให้ท่านทุกเดือนด้วย นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงในอาชีพของตัวท่านเองกับโตเกียวมารีนของเรา ท่านจะมีอิสระในเรื่องของทางด้านเวลาครับ ถ้าท่านทำงานบริษัทใดบริษัทหนึ่ง นะครับแล้วท่านลา แบบไปเที่ยว ไม่ได้ลาป่วยนะฮะลาแบบไปเที่ยว แล้วลาเป็นสิบวัน ท่านคิดว่าท่านกลับมาบริษัทนั้นเนี่ย จะจ้างท่านต่อไหมครับหรือลาไปเป็นเดือนอย่างเงี้ย นะครับไปเที่ยวนะครับไม่ได้ป่วยนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายบริษัทไม่มีบริษัทไหนจ้างแน่นอน นะครับแต่ที่โตเกียวมารีนเราครับ เวลาท่านจัดสรรได้เองนะครับ ในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับในการอยู่กับครอบครัวดูแลคนที่เรารักนะครับในการบริ บริการลูกค้านะครับในการเพิ่มผลผลิตในการใช้ชีวิตแต่ละวันท่านสามารถดีไซน์ชีวิตได้ นะครับเพราะท่านเป็นเจ้าของเวลา เป็นอิสระแห่งเวลาของตัวท่านเอง ท่านยังได้เป็นบุคคลที่ช่วยสังคมและประเทศชาติครับช่วยยังไงครับการที่เราออกไปวางแผนให้กับครอบครัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดหัวหน้าครอบครัวท่านนี้เกิดจากไปก่อนนะครับเรามีเงินก้อนนะครับส่งให้กับหม้อพงข้างหลัง นะครับซึ่งทำให้ครอบครัวนี้ได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับไม่เป็นภาระของ ใครหรือเป็นภาระของประเทศชาตินะครับอันที่สองนะครับนอกจากในเรื่องของสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวต่างๆแล้วนะครับยังดูแลในเรื่องสวัสดิการประกันสุขภาพด้วยนะครับ ให้มีสวัสดิการติดตัว นะครับไม่ว่าท่านจะป่วยนอนโรงพยาบาลไหนเราก็ไปช่วย ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเมื่อท่านป่วยนอนโรงพยาบาลหรือไม่นอนโรงพยาบาล นะครับนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของเมื่อท่านแก่ชรา เข้าสู่วัยเกษียณ นะครับเรามีกระแสเงินสด ดูแลตัวท่านถ้าท่านวางแผนกับเรา ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ไม่เป็นภาระของประเทศชาติ นะครับมีเงินบำนาญให้ท่านเป็นระบบดูแลไปตลอดชีวิต นะครับหรือแม้กระทั่งในขณะเดียวกันท่านเป็นตัวแทนของเรา นะฮะ ระบบการเสียภาษีก็ถูกต้องนะครับตามกฎหมายในฐานะประชาชน นะครับ ท่านสามารถพัฒนาตัวท่านกับธุรกิจประกันชีวิตได้เลยครับ โดยเฉพาะที่โตเกียวมารีนประกันชีวิตของเราครับ ที่โตเกียวมารีนประกันชีวิตของเรา เรามีระบบ ในการพัฒนาท่าน ให้ท่านเป็นมืออาชีพ สำหรับท่านไหน ที่สนใจเป็นตัวแทนประกันชีวิตของเรา นะครับท่านสามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยครับ ผมและบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิต เราจะพัฒนาท่านให้เป็นมืออาชีพ สำหรับคลิป ใน อี พี แปด ครั้งนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ